เมื่อธนาคารแห่งประเทศไทยมีมติในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก 0.25% รวมเป็น 1% ต่อปีเนี่ยมันกระทบกับประชาชนคนธรรมดาแบบเรายังไงบ้าง เมื่อวันที่ 28 กันยายน 65 นะคะ ทางคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานของธนาคารแห่งประเทศไทย เขาก็มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก 0.25% รวมเป็น 1% ต่อปีก่อนที่จะไปดูถึงผลกระทบกับประชาชนคนทั่วไปอย่างเรานะคะ ขอเล่าให้ฟังกันก่อนว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่เขาประกาศขึ้นเป็น 1% เนี่ยมันคืออะไร ไอตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ดอกเบี้ยที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวหนูจะขอเรียกว่าแบงก์ชาติเนาะ มันไม่ใช่ดอกเบี้ยที่แบงก์ชาติเรียกเก็บจากประชาชนทั่วไปอย่างเรา แต่ตัวดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันเป็นดอกเบี้ยที่แบงก์ชาติเรียกเก็บจากสถาบันการเงินทั่วๆไปค่ะเพราะเราประชาชนเนี่ยเราไม่สามารถไปฝากเงินหรือว่าไปกู้เงินกับแบงก์ชาติได้จริงไหมคะ มีใครทำได้บ้าง ไม่น่ามีใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวแบงก์ชาติเองเขาจะติดต่อกับสถาบันการเงินเป็นหลัก แล้วประชาชนแบบเราเนี่ยถึงจะมาติดต่อกับทางสถาบันการเงินอีกทีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันก็จะไปกระทบกับตัวสถาบันการเงิน ตัวสถาบันการเงินเองเนี่ยเขาก็จะมีการฝากเงินไว้ที่แบงก์ชาติแล้วอีกในทางหนึ่งเขาก็มีการกู้เงินจากแบงก์ชาติเหมือนกัน ถ้าสถาบันการเงินไหนที่เขาฝากเงินกับแบงก์ชาติเยอะก็แปลว่าเขาจะได้ดอกเบี้ยเงินฝากเยอะขึ้น แต่ถ้าสถาบันการเงินเขาต้องกู้เงินจากแบงก์ชาติ เขาก็จะมีตัวดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูงขึ้น แล้วยังไงต่อล่ะคะ พอสถาบันการเงินมีดอกเบี้ยเงินกู้สูงขึ้นก็คือแปลว่าต้องจ่ายดอกเบี้ยให้แบงก์ชาติมากขึ้น แล้วเขาจะไปเก็บกับใครล่ะคะ ถ้าไม่ใช่ประชาชนอย่างพวกเรา เพราะฉะนั้นเมื่อดอกเบี้ยนโยบายมันเพิ่มขึ้น แปลว่า ต้นทุนในการกู้เงินของสถาบันการเงินมันสูงขึ้น แล้วประชาชนทั่วไปอย่างเราที่จะต้องไปกู้เงินจากสถาบันการเงินมา ก็มีแนวโน้มนะคะที่จะต้องถูกเรียกเก็บดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูงขึ้น แต่ในทางกลับกันดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน แปลว่ามันจะขึ้นทั้งดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้ ถ้าใครที่มีเงินฝากก็จะได้ประโยชน์เยอะ แต่ถ้าใครที่เป็นหนี้อยู่เนี่ยก็จะมีต้นทุนในการจ่ายหนี้ที่มันสูงขึ้น